โลโลก็หวัดดีทุกคนนะฮะ ก็วันนี้เรามีงานนะฮะ งานเข้าแล้วครับผม ก็ยกหินนะครับ นี่ครับเราได้แมคโครคันนี้มาแล้วครับ นี่ครับยกหินครับ หินสี่ก้อนนี่ครับ นี่ครับที่เป็นเขียวๆนี่ครับ หินสี่ก้อนครับ โอ้โห ไม่มีเครนครับ ใช้แมคโครอย่างเดียวครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ เรา ลุยกันเลยครับ ก็เอาเอาลงมาครับ เอาลงมาใส่ไว้ตรงนี้ครับ มาดูกันว่าแมคโครจะไหวไหม มาครับ ก็งานนี้ก็เคยทำมาแล้ว แล้วก็เคยเอาลง เอาลง YouTube ไปแล้วนะครับ ก็ตอนนั้นไม่ได้พากครับ นี่มาพากกันครับ อ๋อ โอ้โห ดูครับ ระวังโดน ระวังโดน ระวังนะครับ ระวังดีๆนะครับ ยืนไกลๆครับ แล้วก็ ปัดไปครับผม ปัดไปครับ นี่ครับ เฮ้ย ปัดไปครับ ปัด เราต้องปัดด้านบนนะครับ ปัดไปครับผม นี่ครับ ปัดไปครับ อืม หนักเหลือเกิน ปัดไปครับผม โอเคเอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเราเอาก้อนต่อไปก่อน เดี๋ยวมันจะไม่ทันกินนะครับผม อ่า ทำไงเราจะขึ้นไปตรงนี้ได้ เราขุดทำทางก่อนนะครับ ดินทำไมมันไม่เทให้เนี่ย โอ้ หา เราขุดทำทางครับ เป็นที่จอดนะครับ เทดี โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ หนักใจเหลือเกิน หนักใจเหลือเกิน เราไม่ต้องขุดเยอะนะครับ เราขุด อ่า นิดๆ น้อยๆ รถมันจะขึ้นไปยังไงเนี่ย ขุดแบบนี้นะ ว่าแล้วไง ค้ำดูครับ ดู ดูในห้องเก๋งครับ แล้วเราก็อัด อัดคลิปเป็นเวลาตอนกลางคืนอีกแล้ว ไม่เคยตอนเช้าเลย เออมันไม่ใช่แคทนะครับ เพราะอ่าแขนมันไม่ถึงครับ ก็ผมกลัวมันจะหล่นไปด้านล่างอะสิ เอ๊ะจะขึ้นยังไงวะ ไปดูครับ ลองลองลองดู เออ อือหือ มันไม่มีวี่แววจะขึ้นให้เลยนะ การ เฮ้ย ขึ้นเหรอเฮ้ย เอาเรื่อง เดี๋ยวเราจะลองเกาะลงมาดูครับ โอ้โห ไม่ถึงครับ ถอยหลังครับ ไม่ลงครับ อื้อหือ มีวี่แววจะ อ่า ผมว่าเราต้องขุดตรงนี้ออกแล้วครับ ขุดออกแล้วครับ อ่า ให้รถไปยืนตรงนั้นครับ แล้วดินแม่งก็ โอ้โห เทยากเหลือเกิน เนี่ย โอ้โห เดินหน้าครับ เดินหน้า ก็แมคโครคันใหญ่เราก็กลับมาแล้วครับ แต่คันนี้มันไม่ใช่คันใหญ่นะครับ เป็นแค่ ประมาณร้อยยี่นะครับผม ไม่ใช่ อ่า สองร้อยเหมือนแคทนะครับ คันเล็กนะครับ เมื่อกี้ก็เล็กไง แขนก็สั้นนะครับ คันไม่ใหญ่สักเท่าไหร่ อันนี้ก็ปลดล็อกเวลห้านะครับ ก็ใครที่ถาม ภาษีแปดพันหรือเปล่าเมื่อกี้มองไม่ทัน มันไม่มีวี่แววจะขึ้นเลยเนี่ย โอ้ขึ้นอยู่นี่หว่า ครับสวิงหนีก่อน ขึ้นไป ขึ้นไป โอ้โห ผมว่าเราเจองานยากครับ ยากมากๆเลยเนี่ยงานนี้ ขึ้นแล้วครับ ว่าเราต้องขุดออกอีกวะ ค่อยๆครับค่อยๆ ถอยครับผม ดึงถอยครับ อืม โอ้มันมาแล้วครับ โอ้โห สุดยอดครับ แผนนี้ครับ ดึงถอยครับผม นี่ครับ อือ เกือบไปแล้วไง ก็เมื่อเมื่อก่อนอะทำแบบ โอ้โห มันมันตกไปฝั่งนู้นเลยครับ อืม แบบเป็นชั่วโมงอะงานนี้ เราจะ อ๋อ แล้วก็ปัดมันไปอย่างเงี้ยครับ อุ้ย ระวัง ระวังครับ นี่ครับ ค้ำแล้วก็ปัดไปอย่างเงี้ยครับ ปัด บ้องปัด ปัดบ้องปิด ปัดไป ยังไม่ไปอีก ยังไม่ไปอีก ไป เดี๋ยวเราจะ อ่า เอาเดิน เดิน เดินรถนะครับ อ้าว รถก็ติดอีก โอ้ย งอ ขออนุญาตเอารถออก เนี่ยครับ แล้วก็เดินชนแม่งเลยครับ เดินชนเลยครับ ไป นี่ครับ โอ้โห เดินชนครับ ยังไงก็ไปครับ อันนี้ก็เดินชนแม่งเลยครับ อ๋อ มัน อ๋อ มันเอาแขนดันไปก็ได้ โอเค โอ้โห อันนั้น มันชันเหลือเกิน ตรงนี้ขึ้นได้ไหมเนี่ย คือบิดตัวรถครับ ขึ้นได้ไหมเอ่ย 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 ขึ้นได้ แต่ โอ้ไหลครับมันไหล แต่มันจะถึงหรือเปล่า ไม่ถึงครับ ไม่ถึง เราต้องหาวิธีใหม่ซะละ ผมชอบไอ้กดตัวเดินฝั่งนี้ไม่ถูกมันเป็นไรวะ เราจะมาตรงนี้แล้วครับ เราจะ เอ่อ ขุดออกแล้วครับ ขุด เอ้า เออ วันนี้เป็นไร กดคอนโทรลไม่โดนเลย ก็บอกเลยครับว่าตอนนี้เกมลื่นมากครับ ไม่มีหน่วงๆเลยครับ อยากให้เป็นกันแบบนี้ตลอดไปได้ไหม เงียบโอ้โห เท เทดินก็ยาก อืม อืม มันทุบไม่ได้ครับ เรา ให้มันขยับไปอีกดิ ไอหิน อย่าไป เออ อย่าออก อย่าออก เราจะทำการปีนขึ้นไปนะครับ ปึ๊บ ขึ้นอยู่ครับ มันก็ขึ้นให้อยู่ครับ เราจะ เกาะลงมานะครับ ถึงนะครับ ถึงอยู่ ดึงถอยครับ อืม ขึ้นไปใหม่ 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 เออ ขึ้นไปใหม่ อุ้ย มันไม่ถึงนี่หว่า ขึ้นไปใหม่ ขึ้นไปใหม่ เออ ขึ้นไปใหม่ เกาะครับผม เกาะ ดึง โอ้ ไม่ลงครับ เมื่อกี้มันจะลงอยู่นะ แต่ โอ้ เราขุดโดนอ่ะ รถเก่าครับ ซากรถเก่า ยังไงมันจะลงเนี่ย รอแม่งเลยครับ ตรงนี้ครับ อ่า อันนี้ อันนี้ ชิ้นนี้เราจะเอาลงได้ไหมเนี่ย ก็เดี๋ยวเหลืออีกสองชิ้นนะครับ ก็มาดูกันว่าจะลงได้ไหม เดี๋ยว ติดตามต่อคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ